สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก้อยมาแนะนำนะคะ ว่าผู้หญิงเรานะคะ ก่อนจะนอนได้เนี่ยมันลำบากยากเย็นแสนเข็ญยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะพี่ก้อยบำรุงด้วยทองคำนะคะ เซรั่มทองคำจาก Ample N นะคะ ตัวนี้เป็นทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะคะ แล้วก็เนื้อเจลนะคะ ซึ่งซึมซาบได้เร็วมากเลยนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของมันนะคะ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำพร้อมกับกระชับผิวไปในตัวค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ เป็นเซรั่ม innisfree นะคะ กลิ่นชาเขียวค่ะ ซึ่งหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็บำรุงนะคะ ผิวแห้งกระด้างให้เรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื่นค่ะ ส่วนตัวที่สามนะคะ จะเป็นเซรั่มบำรุงขนตานะคะ ทำให้ขนตานะคะ หนาดกดำและยาวนะคะ ตัวนี้นะคะ ซื้อได้ที่ร้านเครื่องสำอางทั่วไปค่ะ ส่วนตัวที่สี่นะคะ จะเป็นน้ำมันมะรุมนะคะ เซรั่มน้ำมันมะรุม ซึ่งปกติแล้วเราจะทาผิวที่ผิวหน้าใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยจะทาที่คอหรือข้อศอกหรือที่ก้นของเราก็ได้นะคะ ทำให้ผิวเราเรียบเนียนแล้วก็กระชับตึงค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นเซรั่มบำรุงผม อันนี้ที่คลินิกแฮร์เดอร์มานะคะ ซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาว่าผมขาดหลุดร่วงแนะนำเลยค่ะ ของทุกอย่างนะคะ หาซื้อได้ใน Shopee นะคะ ยกเว้นสเปรย์บำรุงผมนะคะ จะต้องไปติดต่อคุณหมอนะคะ วันนี้พี่ก้อยไปก่อน สวัสดีค่ะ